กบนอกกะลา
ไม่ขาด
กะลาสุกดีแน่นอน
ไลฟ์เลยครับ
เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ไหวแล้วอาจารย์เสียงดัง
ได้ มีลุ้นครับมีลุ้นมันขึ้นจุดเยอะเลยนะ
อ๋อเป็นจุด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 
ใช่เนี่ยนะถ้า
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เป็น
เนี่ย
รอยบันทึกเสียง
ครับโอ้โหชัดมากเลย
พูดเป็นกำลังใจกันมากว่าครั้งนี้จะได้ เพราะว่ามีจุดเป็นจิ๊ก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 เหมือนแบบเป็นรอยไข่ปลา
โอ้ชัดมากเลยครับอยากให้กล้องดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
ค่ะ เพียง
แป๊บนึงครับ
ขอให้ติดขอให้ติดขอให้ติด
พร้อมครับ
กบนอกกะลาสุกนี้
ได้ยินเป็นคำนะคะว่ากบนอกกะลาสุกนี้ค่ะแต่ว่า เสียงที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเราลองนึกถึงสภาพมันเป็นการบันทึกเสียงครั้งแรกในโลกเมื่อ100 กว่าปีก่อนก็ถือว่า มหัศจรรย์มากเลยค่ะที่มนุษย์เราสามารถ คิดวิธีการบันทึกเสียงแล้วก็เปิดฟังกลับมาซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ